สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็มาถึง อี พี ที่ สี่สิบห้า ฮะ ใส่เสื้อไม่ซ้ำ วันนี้ถ้าเพื่อนๆ ชอบเสื้อตัวนี้ก็อย่าลืมเขียนชื่อที่อยู่ใต้นี้มา และเดี๋ยวป๋อจะส่งเสื้อตัวนี้ให้เพื่อนๆนะฮะ อ่า แล้วก็จะฝากบอกบอกนิดนึงว่าเดี๋ยววันที่ ยี่สิบ เอ่อ ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นี่ป๋อเดินทางไปคำชะโนด แล้วก็ ที่ที่ที่เอ่ออุดร แล้วเสร็จแล้วก็จะเดินทางไปบึงกาฬไปไหว้ถ้ำ ไปไหว้ปู่อือก่อน แล้วก็ไปเที่ยวถ้ำนาคาถ้ำนาคี เดี๋ยวเที่ยวเที่ยวยังไงไปอยู่ในกลุ่มแก๊งตะมุตะมิยังไง เดี๋ยวจะเอาคลิปมาฝากเพื่อนๆนะว่ามันสวยแค่ไหน แล้วเดี๋ยวก็จะเอาบุญมาฝากเพื่อนๆด้วย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของถ้ำนะคะถ้ำทีและท่านปู่อือลือนะโหแบบเดี๋ยวจะมีเรื่องเล่าเรื่องแบบว่ากว่าจะได้ไปทริปนี้แบบเป็นทริปที่แบบฉิวเฉียดมากๆเลยเพื่อนๆแต่ละอย่างการไม่ว่าจะการการจองจองคิวขึ้นเขา จองนู่นจองนี่ <laughs> มัน มันเป็นทริปฉิวเฉียดมาก แล้วก็กว่าจะรวมตัวได้ของแก๊งนี้ก็เออลองดูเพื่อนๆ แล้วเดี๋ยวจะเอาคลิปมาฝาก วันนี้สวัสดีครับ